รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกที่ฉันเลือกเดินไม่มีใครสนใคร ต้องทำทุกทางใครจะขวางไม่สน ร้ายมาก็ร้ายไป แย่งมาก็แย่งไป หัวใจของคนไม่มีวันพอ คนที่แพ้คือคนที่พลังถูกหลอกใช้แล้วแทงข้างหลังหากใครล้มก็มีแต่เหยียบซ้ำ มีแต่สวมหน้ากากใส่กันเกลียดกันทั้งที่บอกว่ารักคำคนนั้นที่แท้คือยาพิษ จะต้องทนต้องเสียน้ำตาแค่ไหน อยู่ให้คนอื่นเขาได้ลวงเล่นกัน คนที่คิดว่ารักมากมายยังทำร้ายกันฉันต้องเลวเหมือนกันใช่ไหมเธอ จะต้องทนต้องเสียน้ำตาแค่ไหน อยู่ให้คนอื่นเขาได้ลวงเล่นกัน คนที่คิดว่ารักมากมายยังทำร้ายกันฉันต้องเลวเหมือนกันใช่ไหมเธอ
กองถ่ายไหนเขาอยากได้นักแสดงหน้าใหม่บ้างไหมคะ
ถ้าจะให้ทิวลิปแนะนำเนี่ยก็น่าจะเป็นคุณลีลา
มันตั้งใจจะยิงแม่ มันไม่ใช่จะยิงวิม และคุณเผาก็เป็นคนจัดการเรื่องนี้ทั้งหมด
คุณเปรมเขามาเยี่ยมนะครับ
คุณรีบไปเช็คประวัติของผู้หญิงคนนี้ด่วนเลยนะว่าเป็นใครมาจากไหน แล้วมีอะไรเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคุณวิษณุบ้าง
วิษณุเขามีเรื่องอยู่กับซีวา โยงเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องส่วนตัว ให้เป็น Talk of the Town ไปเลยก็ได้เธอเตรียมตัวไว้ได้เลยนะ ฉันจะเอาโอกาสนี้ เอาทุกอย่างกลับคืนมาเป็นของเรา
สนับสนุนโดย เปาวินวอชลิควิดพลังเข้มชนะครับเด็ดขาด
ฉันจะไม่พูดอ้อมค้อมให้เสียเวลาหรอกนะ ฉันรู้แล้วว่าคุณสองคนไปบ้านมันธนาเมื่อเดือนก่อนก่อนที่เราจะประชุมกันเรื่องช่องดิจิตอล และพอหลังจากนั้นทุกอย่างก็เข้าทางมันธนาหมด ใช่ไหม เลขที่เช็คนี่ตรงไหม
เออ คุณเผาต้องการอะไรจากเราเหรอครับ
ฉันไม่คิดที่จะบอกเรื่องนี้ให้ใครเขารู้หรอกนะ เพียงแต่ว่า ฉันอยากจะให้คุณสองคนเนี่ย นึกถึงผลประโยชน์บริษัทของเราให้มากกว่านี้สักหน่อย คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าช่วงนี้ภาพพจน์ของมันธนาเขาเป็นยังไง ก่อนที่จะเข้าที่ประชุม เรามาฟังเหตุผลและข้อเสนอของฉันดูก่อนดีไหม
คุณมันไหวไหมคะ ถ้าไม่ไหวเอาไว้วันหลังก็ได้นะคะ
ไหวจ้ะไหว นักข่าวก็มารอกันอยู่แล้ว ฉันก็ไม่อยากให้เรื่องมันต้องค้างคากันนานนะ
ค่ะ
อ่า เอาล่ะคะ วันนี้ฉันก็อยากจะพูดทีเดียวกับ ทุกๆคนให้ทราบนะ มีคนมาบอกฉันเกี่ยวกับข่าวที่ออกมา ซึ่งมันก็มีหลายกระแสเหลือเกิน ฉันเองก็อาจจะ ฟังไม่ได้หมด และตัวฉันเองก็เพิ่งฟื้นจากอุบัติเหตุ แต่ที่ฉันจะ ตอบได้ก็คือ วันนั้น ฉันกำลังจะออกไปทานข้าวกับคุณวิษณุ ซึ่งปกติเนี่ยฉันก็ทานข้าวกันเป็นประจำอยู่แล้ว ระหว่างทางที่ เราขับไป มีมอเตอร์ไซค์ขับตามมา คุณวิษณุเองเขาก็ สงสัยเหมือนกันว่าทำไมรถมอเตอร์ไซค์นี้ ยังขับตามมาอยู่เรื่อยๆ เขาก็เลย พาฉันไปที่ ที่มีคนพลุกพล่านเพราะคิดว่า มันไม่น่าจะมีอะไร เกิดขึ้นหรือมีใครทำอะไรได้ แต่แล้วมันก็เกิด เกิดเหตุตามข่าว ตอนนี้ ทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนของการ สืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฉันเองก็คงจะพูดอะไรได้ไม่มากนะ แต่ฉันก็ขอยืนยัน ว่าคุณวิษณุเป็นคนดี และเขาเองก็ไม่ ไม่ได้คบกับผู้หญิงที่เป็นข่าวอย่างแน่นอน และเรื่องที่ บอกว่าเขามีปัญหากับ ลูกชายของฉัน ก็ไม่เป็นความจริง เป็นไปได้ที่น่าจะมีใครที่รู้ว่า ศิวาเนี่ย เขาจะต้องขึ้นมาบริหารช่องแทนฉัน ก็เลยพยายามที่จะ discredit
คุณมัณฑนากำลังจะให้ลูกชายขึ้นบริหารช่องเหรอคะ
ไม่คิดหรอกครับว่าจะมีคนเข้าใจว่าเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นเพื่อว่าจะโยนความผิดออกจากครอบครัวแล้วครับ
นั่น
และทางฝ่ายผู้หญิงเขาก็ออกมายืนยันนะครับว่าเขาคบกับคุณวิษณุจริง
ใช่ค่ะ
ยังไงครับ
ตกลงความจริงเป็นยังไง
เป็นยังไงครับ เรื่องจริงเป็นยังไงครับ ขอโทษนะครับ ตอบถามไหมครับขอโทษนะครับ
เข้ามา
ที่ห้องประชุมมากันครบแล้วค่ะ
ฉันคิดว่าทุกคนก็คงจะ ได้เห็นข่าวพวกนี้กันมาแล้วทั้งนั้นแล้วนะ และที่ฉันรวบรวมมาให้ดูกันเนี่ยก็ไม่ได้หวังที่จะมาประจานคุณมัณฑนาหรือศิวา เพราะเรื่องอย่างนี้ก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก แต่ด้วยเรื่องนี้มันทำให้ บริษัทของเราตกต่ำถึงขีดสุดยังไม่เคยเป็นมาก่อน สำหรับเรื่องหุ้นนะก็คงไม่ต้องพูดถึงหรอกนะ เพราะว่าพวกคุณเองก็ต้องเห็นอย่างดีที่สุดอยู่แล้ว ฉันก็เลยอยากจะขอความ เห็นจากพวกคุณว่าจะมีทางออกที่ดีสำหรับบริษัทยังไง
ล่าสุดผมเห็นคุณมัณฑนาเนี่ยแถลงข่าวคล้ายๆกับว่าจะให้คุณศิวาเนี่ยเข้ามาบริหารแทน นี่ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้แล้วคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าลูกชายเนี่ยฆ่าพ่อเลี้ยงหรือเปล่าแล้วแบบนี้นี่ภาพพจน์ของบริษัทเราจะไม่แย่ไปหรือครับ
ผมว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับแค่ตอนนี้ละครโทษทันที่เขาทำอยู่ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดกระแสติดลบหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิ คงมีผลมากเลยล่ะครับ ทั้งข่าวแม่ข่าวลูก ไหนจะข่าวพ่อเลี้ยงกับเมียน้อยอีกสารพัด แล้วเราต้องเตรียมตัวเดินหน้าเพื่อเปิดตัวช่องดิจิตอลอีกครับ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยเราคงแย่แน่ๆนะครับ
สำหรับช่องดิจิตอลเนี่ยผมว่าเรา ถ่วงเวลาไว้ก่อนดีไหมครับ เพราะว่าขืนเปิดตัวไปตอนนี้แหละมันจะมีแต่เรื่องเสียหาย
เอาอย่างนี้นะ ในฐานะที่ฉันเป็น หุ้นส่วนรองลงมาจากคุณมันธนา ฉันมีความเห็นว่า เราไม่ควรที่จะ ให้มันธนาหรือแม้กระทั่งศิวาเองมามีส่วนในการบริหารช่องทั้งสิ้น ส่วนเรื่อง ช่องดิจิตอลนี้ฉันก็ อยากจะให้วราวุธเป็นคนจัดการดูแลแทนมันธนาต่อไป
แต่ตอนนี้คุณวราวุธ ตกเป็นผู้ต้องสงสัยที่ต้องโดนสอบสวนอยู่เหมือนกันนะครับ
ใครๆก็โดนสอบสวนทั้งนั้นแหละ ฉันเองยังโดนสอบสวนเลย ตำรวจเขาก็คงจะสอบสวนแล้วก็ตั้งข้อสงสัยทุกคนที่อยู่แถวนี้แหละ แล้วถ้าหากว่าเรามัวแต่สนใจ ว่าใครจะโดนสอบสวนหรือตำรวจจะสอบสวนใครแล้วก็เราก็คงไม่ต้องทำงานกันแล้วล่ะ
ผมว่าแม่น่าจะพักที่โรงพยาบาลต่ออีก สักวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่อยากจะรีบจัดการเรื่องทุกอย่างให้มันเสร็จก่อนนะลูก นี่คือเอกสารทั้งหมดของช่องของเรา แม่อยากให้ศิวาศึกษาให้ละเอียด
แม่จะให้ผมขึ้นไปฐานงานจริงๆเหรอครับคือตอนนี้ละครมันก็ยังไม่ปิดกล้องเลยแล้วก็ ผมยังไม่ได้เรียนรู้งานอะไรเลยด้วยครับ
ศิวาก็เห็นได้ลูกว่าตอนนี้เนี่ย แม่เจอกับอะไรมาบ้าง ตอนนี้แม่สู้คนเดียวกับพวกมันไม่ไหว ศิวาต้องช่วยแม่ และข่าวที่ออกมาตอนนี้ มันตั้งใจที่ใช่แม่หรือลูกเป็นคนทำ แม่เองเกือบตายขนาดนี้ยังต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัยได้เลย ลูกเองอยู่เฉยๆมันก็ยังเอาข่าวไปเมาได้ ถ้าไม่ใช่ศัตรูที่ต้องการทำลายเรา แล้วมันจะเพราะอะไร ลูกเข้าใจใช่ไหมสิวา ทางช่องตอนนี้เขาก็คงจะจัดการอะไรใหม่หมด เพราะเขาต้องเอาข่าวนี้มาอ้าง เราต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้อำนาจไปอยู่กับพวกนั้น
ผมจะพยายามนะครับแม่
สิวา ลูกช่วยไปตามแก้วใสให้แม่ทีได้ไหม
แม่มีอะไรกับแก้วใสครับ
พ่อของแก้วใสเขายอมตายเพื่อแม่ และที่แก้วใสเขาต้องเสียพ่อเขาไป ก็เพราะแม่
สนับสนุนโดย เปาวินวอชลิควิดพลังเข้มชนะคราบเด็ดขาด
ฉันอยากให้แก้วมา มาอยู่กับฉันที่นี่
แต่แม่ครับ
จะต้องทนต้องเสียน้ำตาแค่ไหน อยู่ให้คน จะต้องทนต้องเสียน้ำตาแค่ไหน อยู่ให้คนอื่นเขาได้ลวงเล่นกัน